ทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขะติยันต
สาธุ
ิ สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านชลธรรอดสนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขนุนนะครับเป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติจุดเทียนส่องธรรมที่หน้าองค์แสดงธรรมกราบเรียนเชิญครับ
รัมมาจโรกาธิปติสหัมปติกันอัญชรีอันทิวรัง อายาจัตถะสันติทะสัตตปรกตติกา เทเสสุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บูชา บูชนียานัง เอตังมัง อรมุตตมันติ วันนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ในการทำบุญ สวดพระอภิธรรม ของคุณพ่อวินัย นวลแจ่มในวันนี้ ของคณะเจ้าภาพประกอบด้วย ท่านพระอาจารย์อำนวยอภาคโล เจ้าวาดวัดยางป่า แล้วก็พระ สังฆาธิการโดยเฉพาะ ท่านรองเจ้าคณะอำเภอตอนนี้ก็รักษาการอำเภอบางกรวย คือท่านอาจารย์มหาวัฒนาอินทโชโต ก็ได้มานั่งมาเป็นประธาน ในการฟังสวดพระอภิธรรมในวันนี้ พร้อมกระทั่งพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และญาติโยมสาธุชนที่มีน้ำจิตน้ำใจ แสดงออกถึงความเอื้ออาทรด้วยความรัก โดยอธิการ อาจารย์อำนวยอาภากโลที่เสียคุณพ่อซึ่งเป็นหลวงพ่อวินัย อันเป็นที่รักของท่านไป วันนี้อาตมาภาพก็ได้ฉันทานุมัติ ได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อีกหนึ่งกัน ก่อนที่จะได้มีการสวดพระอภิธรรม เพราะฉะนั้นการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ก็ขอจะยกเรื่อง นิทานชาดกในพระสูตรหนึ่ง ที่มีเรื่องว่า เกี่ยวกับตระกูลมหาเศรษฐี เป็นตระกูลที่ร่ำรวยตระกูลหนึ่ง ที่มีจิตใจดีทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ เพราะฉะนั้นตระกูลเศรษฐีก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ในเรื่องนี้เล่าแล้วกันในไหนถึงตระกูลเศรษฐีนั้นมีลูกชาย อยู่คนหนึ่งก็ถึงลูกชายนั้นมีอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ ก็ได้ลาพ่อแม่ซึ่งเป็นตระกูลเศรษฐีที่มั่งคั่ง มีชีวิตที่สมบูรณ์ มีข้าทาสบริวารพร้อมอยู่แล้ว ก็ขอ ลาพ่อแม่เพื่อจะออกไปอุปสมบท เพื่อจาริกออกอุปสมบทปฏิบัติธรรมในสมัยที่พระผู้มีพระเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ดังนั้น ตระกูลเศรษฐีก็อนุญาตให้ลูกบวชเพราะลูกนั้นได้เบื่อหน่าย โดยการเลี้ยงดูอย่างดีจากตระกูลเศรษฐีแล้วเกิดเบื่อหน่ายในทางโลก อยากเข้ามาหาในทางธรรม จะตัดสินใจที่จะบวชในพระพุทธศาสนา บวชมา ก็ต้องแสวงหาสัจธรรมคือความวิเวก จาริกไปเรื่อยๆส่วนพ่อแม่นั้นก็ทำบุญใส่บาตรมาตลอด จนกระทั่งมาอยู่วันหนึ่ง พ่อแม่นั้น ทำบุญใส่บาตรเป็นมหาเศรษฐี มีข้าทาสบริวารมาก ทีนี้ก็มีโจรไปปล้น โจรไปปล้นบ้าน ปล้นบ้านไม่พอแถมยังเผาบ้าน เผาบ้านตระกูลเศรษฐี ไหม้หมดเลย เหลือแต่พ่อแต่แม่ที่แก่เฒ่า ข้าทาสบริวารก็ไม่มี เป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง เพราะเรื่องนี้เป็นสมัยพระพุทธกาล ครับเศรษฐีก็เสียใจว่าเราทำบุญใส่บาตรให้ทานขนาดนี้ยังโดนโจรปล้นแถมมาเผาบ้าน ไม่มีอะไรเหลือเลย สองคนพ่อแม่ก็ เที่ยวจาริกขอทานกันไป ต้องไปขอทานกินในประเทศอินเดีย คำว่าขอทานในประเทศอินเดียนั้นยังมีอยู่ในปัจจุบันนะ คนรวยก็รวยสุดโต่งไปคนขอทานก็ยังคนที่เคยไปอินเดียจะเห็น ขอทานหน้าดำคล้ำเครียดผิวดำ เดินไปมือขอทานกินขอทานกินคิดดูเลยวันหนึ่งไม่ได้มีไม่ได้ขอทานก็ไม่มีกิน ชีวิตเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้น จันทานเรียกว่าจันทานยังมีให้เห็นอยู่ในประเทศอินเดีย วันหนึ่งผอมขอทานได้ก็กินไม่ขอทานก็ไม่ได้กิน เป็นขนาดนั้นสำหรับคนขอทาน และกฎหมายอินเดียก็ห้ามไว้ว่าคนขอทานจะมาแต่งงานกับคนรวยก็ไม่ได้ คนละวรรณะกัน จะชี้ให้เห็น ว่าคนรวยคนจนต่างกันใครจนก็ต้องยอมรับสภาพว่า นี่ฉันเกิดมาจนก็ต้องจนอย่างนั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ซื้อบ้านซื้อช่อง จะเถียงคนรวยยังเถียงไม่ได้เลยประเทศอินเดีย ห้ามเลยเถียงยังไงก็แพ้ว่าวรรณะต่ำกว่า เขาถือกันเป็นวรรณะและมีอยู่จริงในปัจจุบันสังคมของเขาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่อาตมามาเล่าให้ฟังถึงตอนที่ว่าพ่อแม่ของพระ ที่ปล่อยให้พระบวช พระก็จาริกไปสิบแปดปี หนีจากบ้านไปหรือออกบวชไปสิบแปดปี ในระหว่างสิบแปดปีนั้นก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นอย่างไร วันหนึ่งได้กลับมาหาพ่อแม่ พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่อยู่ไหน พ่อแม่เป็นใคร และพ่อแม่ทำอะไรอยู่ ถึงสิบแปดปีก็นึกหวน ถึงพ่อแม่ว่าเอ๊ะ พ่อแม่เรามีเงินมีทองทำไมถึงว่าจะต้องเป็นคนอย่างนี้ ถึงจะว่าโดนคนจนไฟไหม้ทำตัว ร้องไห้ร้องห่ม น่าเสียใจอย่างยิ่ง พอพระก็รู้สึกอย่างนั้นแล้วก็น่าเสียใจ ก็ปรารภอยากจะสึก อยากจะศึกษาลาเพศไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อันนี้ก็มีความเข้าหูของ พระพุทธเจ้า พระเจ้าจึงตรัส จัดให้ฟังแสดงธรรมให้ฟัง แสดงฟังให้พระหนุ่มที่กสันจะสึกให้ฟังว่า ท่านก่อนที่จะสึกไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นั้น ท่านก็ตอบแทนท่านได้ด้วยแค่กาย กายสังขารเท่านั้นให้ข้าวน้ำกินก็แค่กายสังขารอยู่แค่ก็ประมาณร้อยปีก็ต้องจากไป เพราะฉะนั้นทำอย่างไร เลี้ยงกายท่าน พระเจ้ายกตัวอย่างว่านำพ่อแม่ไว้บนบ่าสองข้าง ดูแลเลี้ยงท่านบรรเลอความสุขอย่างไร ถึงร้อยปี ก็จะตอบแทนบุญคุณท่านยังไม่หมด แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเสียดาย และก็ทรงอนุญาตให้พระนั้น บิณฑบาตเลี้ยงแม่ได้ เพราะนั้นพระบิณฑบาตเลี้ยงแม่ได้พระนั้นก็ยัง ตัดสินใจอยู่ต่ออยู่ต่อบวชต่อแล้วก็ นำคำสั่งสอนพระเจ้าก็ทรงสอนต่ออยู่ว่า ให้พระหนุ่มนั้นฟังต่อไปว่า เราต้องเลี้ยงกายท่านอย่างเดียวไม่พอ ต้องเลี้ยงใจท่านด้วย จะทำยังไงให้ใจท่านนั้นปิดอบายภูมิได้ จะเป็นสุดยอดเพราะฉะนั้นสังขารเงินทองโลกนี้ส่งไม่ได้ ส่งท่านไม่ถึงปิดอบายภูมิไม่ได้สามารถที่จะ เงินซื้อปิดไม่ได้นอกจากบุญกุศลทำจิตใจด้วยตัวเอง ก็เลยสอนให้พระนั้นเลี้ยงใจ ใจของแม่ ทำยังไงให้พ่อแม่นั้นมีศรัทธา คำว่าศรัทธาในที่นี้คือปลุกใจท่านมีศรัทธา ต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เราทั้งหลายมาวันนี้ทำไมเห็นว่า พระคุณเจ้าได้ต้องพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เพื่อจิตปลุกจิตปลุกใจของเราท่านทั้งหลาย ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ที่อื่นนั้น ไม่มีสำหรับเราศาสนาพุทธ จนถึงปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วก็ยังมีพระสงฆ์ให้เราได้กราบได้ไหว้ ยังมีธรรมะให้เราประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ในเรื่องในที่นี้พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ชายหนุ่มนั้น ได้เทศสอนพ่อแม่ ว่าทำยังไงให้พ่อแม่นั้นมีศรัทธามั่นในพระรัตนตรัย และมีศรัทธามั่นเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องนรกเรื่องสวรรค์นี้เป็น เป็นหนทางที่จะปิดอบายภูมิ ได้แน่นอนที่เจ้าทรงตรัสไว้ เพราะฉะนั้นพอสร้างให้ท่านมีศรัทธา พ่อแม่ก็ได้ฉันข้าวก้นบาตรไปด้วยแล้วก็ได้ฟังธรรมะจากลูกไปด้วย ก็เกิดศรัทธาความเชื่อในพระรัตนตรัย ต่อไปพระพระหนุ่มนั้นก็สอนให้ท่านรู้จักการรักษาศีล เห็นไหมการรักษาศีลในที่เรามาฟังสวดแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ทุกงานศพก็ต้องมีการ กล่าวคุณพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็กล่าวรับศีลที่เราท่านทั้งหลายรับศีลก็คือศีลห้า คือไม่ทำชั่วด้วยกายวาจาใจ หนึ่งปาณาติบาตเป็นต้น เพราะฉะนั้น พระหนุ่มองค์นั้นก็สอนให้แม่นั้นละความชั่วด้วยกายวาจาใจ เพื่อให้มีศีลสมบูรณ์ครบห้าข้อและจะนำพ่อแม่ไปสู่สุคติสวรรค์ได้ ที่พระสรุปศีลให้ท่านทั้งหลายฟังว่าสีเลนะสุคติยันตินั่นแหละหมายความว่าศีลนั้นนำสู่เราไปสู่สุคติยันติได้ เพราะเราท่านทั้งหลายมาทุกงานศพก็ ให้เข้าใจไว้ทำไมถึงพระต้องให้ศีล ทำไมถึงพระต้อง ให้ศีลก่อนสวดพระอภิธรรมจะเป็นขั้นเป็นตอนให้นำให้ท่านเราทั้งหลายได้ระลึกถึงมีศรัทธามั่น ในคุณพระรัตนตรัยและมีศีล ต่อไป พระหนุ่มก็ต้องสอนให้แม่นั้นรู้จักจาคะ คำว่าจาคะนั่นคือ การบริจาค บริจาคอย่างเดียวไม่พอต้องสละอารมณ์ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองด้วย มีความโลภความโกรธความหลง สละอารมณ์ตัวเองทำยังไง ให้มีการอารมณ์แห่งการบริจาคอารมณ์แห่งการไม่ยึดมั่นถือมั่น อารมณ์ที่รู้จักทุกข์อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุเกิดทุกข์ ดังนั้นถ้า สอนให้พ่อแม่ได้รู้จักจาคะคือความสละเป็นทาน ก็จะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติ ของพ่อของแม่เห็นไหม แม้มีชีวิตอยู่ยังไฟไหม้โจรปล้น สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย เพราะฉะนั้นเหลืออะไรสมบัติก็อยู่กับดิน สังขารเราสุดท้ายก็เป็นแค่ดินเท่าฐานเหมือนกันทุกคน อายุก็ไม่เกินร้อยปีด้วยกันทุกคน ที่ให้ชี้ให้เห็นในที่นี้เอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์เป็นนิทานธรรมบทที่พระองค์ทรง แสดงไว้แล้วให้เราท่านทั้งหลายตระหนักฟังว่า เราต้อง รู้จักสละสละในที่นี้มีเงินร้อยล้านทำบุญสักล้านก็ไม่แปลก มีเงินร้อยทำสิบบาทก็ไม่แปลกก็ได้เท่ากัน บุญร้อยกับบุญสิบได้เท่ากันเพราะเราตั้งใจทำ ทำสิบบาทตั้งใจเต็มที่ไม่เสียดายทำแล้วค่าน้ำค่าไฟ บริจาคแก่วัดคลองพู วัดยางหรือวัดหลายๆวัดที่เราใกล้ๆและทำบุญไปโดยการที่ไม่เสียดาย เพราะฉะนั้นตังก็แค่บรรเทาชีวิตแค่นั้น ส่วนที่จะทำให้เราได้ก็คือจิตใจ ให้เราเน้นถึงการสละวาง ในการจาคะคือการบริจาค ส่วนธรรมะข้อที่สี่ ก็ต้องชี้ให้ท่านมีปัญญา เพราะฉะนั้นพระหนุ่มก็ต้องเทศในเรื่องของสี่ข้อมีศีลศรัทธาจาคะและก็ปัญญา ปัญญาในที่นี้ก็ถึงได้ว่าให้ท่านรู้ทุกข์ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดมาคือการไม่สบายกายไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ คำว่าไม่สบายกายเยอะแยะเลยโยมนั่งอยู่เดี๋ยวก็เมื่อยคือไม่สบายกาย ก็เป็นทุกข์และทุกข์เกิดเราก็เปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่านั่งใหม่ มันก็ต่อสู้กับทุกข์ได้ ต่อไปไม่สบายใจใจยังไงใจยังคิดถึงสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น ก็ไม่อยู่กับตัว เราก็กลับมากำหนดลมหายใจว่านั่งอยู่ ฟังพระเทศอยู่ จิตใจก็มานึกถึงพระนึกถึงธรรมะใจก็อยู่กับตัวก็ทำให้เราไม่ทุกข์ไม่กระวนกระวายชั่วขณะจิตหนึ่งก็เป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นพระหนุ่มก็ต้องให้รู้ สิ่งที่สามก็ให้รู้ปล่อยวางในโลกธรรมทั้งแปด ให้พ่อแม่ได้รู้ทุกข์ ในเหตุที่โลกธรรมทั้งแปดที่เกิดขึ้น คืออะไรมีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมีนินทาก็มีสรรเสริญ สิ่งทั้งหลายนี้ทุกคนเจอทุกคน เราอย่าไปกังวลหรืออย่าไปใส่ใจ ว่าเขาว่าเรามานิดเดียวโกรธจะเป็นสิบปี บางคนโกรธโกรธยังลูกบวชเลยก็มี กระทบกระเทือนใจหน่อยแค่นั้นเอง เราก็ต้องปล่อยวาง เอาปัญญาเป็นเครื่องตัดสินใจว่า เราโกรธเขาเราก็ไม่ได้อะไร เราโกรธเขาเราตายไปเกิดมาชาติเราก็โกรธเขาอีก มันก็ผูกโกรธกันอยู่เช่นนั้น เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่า เป็นมนุษย์เนี่ยปิดอบายภูมิได้ ทำได้ทุกอย่าง ในโลกนี้และโลกหน้า เพราะฉะนั้นได้มีคำกรสอน ไว้เป็นบทเรียนหรือสอนไว้เป็น ให้เข้าใจว่า เกี่ยวกับเรื่องวันนี้ทำบุญให้พ่อให้แม่ก็มีคำกรฝากไว้นิดหนึ่งว่า คำว่าพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่หาใดเปรียบ สุดจะเทียบเปรียบได้ในโลกล่า เพราะพ่อแม่นั้นให้กำเนิดเกิดลูกยา พระคุณของข้าน้ำนมหาปานใด พ่อกับแม่มีแต่คำว่าให้ ไม่คิดรับ พ่อกับแม่ให้ทรัพย์ให้วิชาให้อาหาร ให้ชีวิตให้ความคิดจิตวิญญาณ สุดจะปานคณานับเหลือขนา นี่ชี้ให้เห็นแล้วว่าคุณพ่อวินัย ของพระอาจารย์อำนวยได้ ท่านให้ที่ยิ่งใหญ่ของเรา ยิ่งใหญ่แก่พระอาจารย์อำนวยแล้ว ด้วยให้อะไรบ้าง สุดจะเทียบเปรียบกับสิ่งในโลกได้นะ ให้กำเนิดเกิดลูกนี่ก็ยากแล้ว ให้น้ำนมน้ำคำอยู่ในท้องก็จะเลี้ยงโตโตขึ้นมาพ่อแม่ทุกคน ก็ยากเช่นเดียวกันกว่าจะโตได้แต่ละคนละคน เพราะฉะนั้นคุณพ่อ พระอาจารย์อำนวยก็ได้ให้หลวงพ่ออำนวยเกิดขึ้นมาในโลกนี้ และทำให้หลวงพ่ออำนวย ได้มีบุญใหญ่สร้างวัดยาง สร้างประกอบกองการกุศลแก่พระศาสนา เป็นที่น่าเคารพแก่ประชาชนคนทั้งหลาย น่าสรรเสริญน่าบูชาและน่าเคารพสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ก็ขออนุโมทนากับวันนี้ที่ท่านทั้งทั้งหลาย ได้เสียสละมา ฟังสวดพระอภิธรรมของคุณพ่ออำนวย ทำให้ท่านนั้นดีใจปลื้มใจว่าเราทั้งหลายไม่ทิ้งให้ท่านดูดาย เมื่อถึงงานศพพ่อแม่ก็ได้เสียสละมาช่วยด้วยน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ ก็ขออนุโมทนาในกองการกุศลที่ท่านทั้งหลาย รวมทั้งพระคุณเจ้าโดยมีพระสังฆาธิการระดับอำเภอ และท่านพระครูวัดเกตมาทุกวัน ก็ขออนุโมทนา ด้วยน้ำจิตน้ำใจอันดีโดยเฉพาะท่านเจ้าวาดวัดทองภูคือครูพิสิทธิ์พระครูพิสิทธิ์กิติยานี้ อนุเคราะห์สถานที่ช่วยจัดแจง อย่างเป็นการอย่างดีให้งานนี้สำเร็จลุล่วงสมมุ่งมา่ปรารถนา บุญกุศลก็จะได้รับด้วยกันทั่วไป เพราะฉะนั้นสุดท้ายที่จะบอกไว้ว่า เกิดเป็นมนุษย์หมั่นสร้างบุญกุศล ทำด้วยสองมือของเรา ดีกว่ารอให้คนอื่นนั้นทำบุญอุทิศไปให้ ก็ซึ่งว่าเขาทำทีหนึ่งเราก็ได้ทีหนึ่ง ถ้าเราทำของเราเองทุกวันทุกวันเราก็จะได้บุญกุศลนั้นทุกวันทุกวัน เราอย่ารอให้คนอื่นนั้นทำให้เรา เป็นครั้งเป็นคราเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราสละบุญใส่บาตรวันละเล็กวันละน้อยเราก็ได้เราทุกวัน ทุกวันทุกวันไปเพราะฉะนั้นบุญเหล่านั้นก็จะเป็นทิพย์รอเราอยู่ในสัมปรายภพในภาคหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลาย มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นเที่ยงแท้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราอย่าให้บุญนั้นหายไป บุญนั้นจะเกิดกับเราเป็นทิพย์ทุกทิพาราตรีกาล การเทศนาในวันนี้ก็เห็นพอพอสมควรแก่เวลา อาจจะมาภาค ได้แสดงพระธรรมะมา ก็เห็นพอแก่สมควรแก่เวลา ด้วยอำนาจบุญกุศล คุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ญาติโยมนั้นเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภละ ปฏิภาณทานสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมสูงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือ มรรคผลนิพพาน ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญอาตมาภาพได้แสดงธรรมมา ก็เห็นพอสมควรแก่เวลา จงขอยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้